สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Nicki นะคะรีวิวง่ายๆ by Nicki ค่ะเห็นมาหน้าสดแบบนี้นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะนิกจะมารีวิว Best of Me 2020 หมวดเครื่องสำอางนะคะคือเครื่องสำอางที่นิกใช้บ่อยๆแล้วก็ใช้แล้วชอบในปี 2020 ค่ะ เริ่มต้นด้วยหมวด primer นะคะทุกคนคือปีนี้นิกไม่ค่อยได้ใช้ primer เท่าไหร่จะใช้เป็นพวก base มากกว่านะคะตัวที่นิกยกให้เป็นแบบสุดยอดที่นิกชอบมากที่สุดนะคะก็คือตัวนี้นะคะทุกคนเป็น Jung Saem Mool นะคะ Skin Setting Glowing Base นะคะเพราะว่านิกอะเป็นคนที่หน้าแห้งนิกก็เลยจะชอบอะไรที่มันแบบ glow glow นะคะทุกคนซึ่งอันเนี้ยตอบโจทย์มากคือว่ามันจะแบบมีความ glow ทุกคนแล้วก็มันจะไม่หนักผิวแล้วก็เหมือนกับพอลงก่อนที่จะลงรองพื้นใช่ปะมันจะช่วยให้แบบผิวมันเนียนอะแล้วก็มีความเปล่งปลั่งมากๆเลยนะคะแบบสำหรับใครที่ไม่ชอบรองพื้นที่มันเนื้อ matte ไปอะก็คือลงตัว glowing base ตัวนี้ก่อนนะคะจะช่วยให้รองพื้นมีความ glow ขึ้นมานะคะทุกคนแล้วก็มันจะช่วยแบบเหมือนเบลอรูขุมขนอะให้มันแบบรูขุมขนมันเรียบเนียนด้วยอะทุกคนพอทาไปแล้วแบบเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมด้วยนะแล้วก็มันจะแบบเห็นป่ะดูหน้ามันจะดูแบบ glow ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ และสำหรับปีนี้นะคะหมวดรองพื้นนะคะนิกก็คือตัวที่ชอบมากที่สุดนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนเป็น Maybelline New York นั่นเองนะคะ Super Stay นะคะตัวนี้นะคะเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบติดทนมากแล้วก็เนื้อสัมผัสเขาจะไม่ matte เกินไปแต่ว่าวันนี้นิกจะยังไม่ลงเขานะคะเพราะว่าวันนี้นิกจะลง cushion ให้ดูนะแต่ว่าตัวนี้นะคะก็คือสุดยอดรองพื้นที่นิกใช้บ่อยมากๆในปี 2020 เพราะว่ามันติดทนแล้วก็ไม่ติดแมสด้วยค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งไอเทมที่นิกชอบมากๆในปีนี้นะคะหยิบมาใช้บ่อยมากเพราะว่ามันช่วยประหยัดรองพื้นได้ดีมากมันคือแบบมันอันนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นแบบสเปรย์นะคะซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีส่วนผสมของสารกันแดดนะคะอันนี้นะคะซิวานาคัลเลอร์นะคะตัวนี้ทุกคนพอฉีดไปแล้วอ่ะเนื้อมันจะแบบมีความขาวๆนิกชอบมาฉีดคอเพราะว่านิกขี้เกียจทารองพื้นที่คอตัวนี้ช่วยแบบประหยัดรองพื้นมากๆเลยนะคะพอทาแล้วแบบเห็นไหมมันจะช่วยปรับสีผิวเราให้มีความสว่างขึ้นแต่ว่าไม่วอกอะสีแบบให้สีคอกับสีหน้าแบบเสมอกันทุกคนตัวนี้นะคะถูกและดีมากเลยเพราะว่าตัวนี้นิกซื้อมาประมาณ159 บาทนะคะซื้อจาก Eve and Boy นะคะทุกคน นี่ เป็นอะไรที่เป็นไอเทมลูกรักอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ มาถึงงานคิ้วกันบ้างนะคะในปีนี้นะคะตัวที่นิกใช้ซ้ำๆแล้วก็ซื้อบ่อยๆเลยก็คือตัวนี้นะคะทุกคนเป็น Benefit นะคะ Brow Contour Pro นะคะซึ่งนิกจะใช้เป็นสี Brown Medium นะคะทุกคนตัวนี้ที่มันดีเพราะว่ามันจะมีทั้งหมด4หัวทุกคนก็คือมันจะมีสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนแล้วก็มีเป็นตัวคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะให้เราเก็บคิ้วได้แบบเนี้ยบมากๆเลยค่ะ และแปรงเขียนคิ้วนะคะแปรง blend คิ้วที่นิกชอบในปีนี้ก็ยังคงเป็นเจสซ่าปัดเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็คือนิกจะใช้ blend นะคะเวลาที่เขียนคิ้วไปแล้วนะคะให้มันฟุ้งๆนัวๆหน่อยนะคะทุกคนจะได้ไม่ดูแข็งเกินไปนะคะ หัวแปรงเขาแบบเป็นพุ่มพอดีกับคิ้วมากๆเลยทุกคนเห็นปะพอ blend แล้วมันจะได้แบบคิ้วฟุ้งๆแบบนี้ค่ะ เวลาที่แบบเขียนคิ้วอ่ะนิกจะชอบแบบว่าลากมันลงมาเลยนะก็คือใช้สีของดินสอเขียนคิ้วที่มันยังเหลืออยู่ที่แปรงอ่ะ blend ลงมาเลยจากที่จมูกนะคะทำให้จมูกแบบว่ามีสันนะคะทุกคน ใช้ตัวคอนซีลเลอร์ในแท่งนะคะมาเก็บข้างใต้คิ้ว เห็นป่ะมันแบบใช้สะดวกมากๆเลยทุกคน นิกจะซื้อช่วงที่มันมีโปรใน Lazada มันจะถูกมาก แปรงที่ใช้เก็บขอบนะคะนิกใช้ของลูน่าค่ะทุกคนเป็นแปรงที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะ แล้วก็มาถึงหมวดของมาสคาร่าคิ้วนะคะจริงๆตัวที่นิกชอบมากในปีนี้คือเพิ่งใช้เมื่อปลายปีแต่ว่าใช้แล้วแบบชอบมากติดใจมากนะคะก็คือของ Loose Cosmetics นั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้นะคะสีที่นิกใช้นะคะมันก็คือสีคาปูชิโน่นั่นเองนะคะนิกชอบมากเพราะว่ามัน ให้คิ้วแบบว่าเรียงเส้นสวยแล้วก็อยู่ทรงทั้งวันเลยค่ะก่อนจะใช้นะคะก็คือจะปาดส่วนเกินทิ้งไปก่อนนะคะทุกคน นี่ แล้วก็จะปัดย้อนขนคิ้วก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วค่อยปัดตาม สีมันก็คือจะเข้ากับตัวดินสอเขียนคิ้วที่นิกใช้เลย มันจะทำให้คิ้วฟูคิ้วอุยมากๆทุกคน เนี่ยแล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะประมาณ 1-2 นาทีนะคะแล้วก็จะใช้หวีจัดทรงอีกทีค่ะตัวนี้นะคะของ Loose Cosmetics นะคะก็คือชอบมากๆเลยค่ะ ระหว่างที่รอคิ้วเซ็ตตัวนะคะก็จะมารีวิว Best of Me นะคะหมวดคอนซีลเลอร์นะคะของนิกนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Maybelline นั่นเองนะคะอันนี้เป็น Collection Marvel นะคะทุกคนซึ่งสีที่นิกใช้นะคะก็จะเป็นสี Fair นะคะตัวนี้นิกชอบมากเลยเพราะว่ามันมีหัวฟองน้ำแบบนี้มันใช้ง่ายมากๆแล้วเวลาใช้นะคะก็คือเราก็แค่หมุนทุกคนเนี่ยหมุนอย่างเงี้ย แค่นี้แล้วเนื้อคอนซีลเลอร์ก็จะออกมานะคะแล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่ามันผสมสารบำรุงที่แบบว่าช่วยต่อต้านริ้วรอยด้วยนะใช้ง่ายมากเลยอะคือแบบเราก็แค่แต้มๆไปเห็นปะ แล้วก็เดี๋ยวก็ใช้แปรงหรือใช้ฟองน้ำแถบๆเอานะคะอันนี้นะคะนิกจะใช้ในกรณีที่แบบว่ากลบสิวแล้วก็กลบใต้ตาที่แบบว่าหมองคล้ำนะคะทุกคน แล้วก็เอามาไฮไลท์ได้นะเห็นปะคือแบบสีมันโอเคมากๆเลย เอาแหละคิ้วเราเซ็ตตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาจัดแต่งทรงคิ้วกันนี่ก็ใช้แปรงของลูน่าเหมือนเดิมนะคะ คือจะบอกว่าเซตแปรงในปีนี้ใช้ของเจสซาบัตแล้วก็ของลูน่าบ่อยมาก ของลูน่าเนี่ยแปรงที่เกี่ยวกับงานตาเขาจะแบบเลิศมากเลยทุกคน นี่พอจัดแต่งทรงคิ้วแล้วนะคะก็จะได้คิ้วฟูๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนเรียงเส้นสวยมากๆแล้วก็ทำให้คิ้วอะแบบอยู่ทรงทั้งวันเลยนะคะ และสำหรับ Best of Me นะคะสุดยอด Eyeshadow ที่นิกใช้บ่อยประจำปี 2020 นะคะก็คือตัวนี้นั่นเองทุกคนเป็น Colourpop นะคะ Rainbow Palette ตัวนี้นะคะทุกคนแบบมันครบมากนิกชอบมากมีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer นะคะแล้วก็แบบมีครบทุกสี7สี7วันไปเลยจ้า วันนี้นะคะนิกจะแต่งแบบโทนส้มๆนะคะทุกคน ส้มๆพีช สุดยอดอายไลเนอร์ที่ใช้บ่อยประจำปี 2020 คือตัวนี้นะคะทุกคนเป็น Mistine นะคะตัวนี้นะคะเป็น รุ่น So Black นะคะทุกคน เส้นมันดำสนิทมากเลยค่ะแล้วก็ ติดทนทั้งวันเลยนะคะไม่เยิ้มเลยนะคะสำหรับนิกนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนแล้วคือนิกอะเป็นคนที่ชอบแต่งตาโดยใช้ glitter ใช่ป่ะเจ้า Mistine So Black ตัวนี้นะคะสามารถแบบว่าเขียนทับ glitter ได้นะคะเพราะว่าเนื้อมันแบบค่อนข้างที่จะชุ่มแล้วก็แห้งนะคะแห้งเร็วนะคะมันก็เลยแบบทำให้ glitter นะคะไม่หลุดนะคะตาเราก็จะเป็นประกายแล้วก็ได้เส้นที่คมชัดดำสนิทแบบนี้ค่ะ มาถึงขนตาปลอมกันบ้างนะคะทุกคนจะบอกว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่ใส่ขนตาปลอมค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าตัวที่แบบมาแรงมากแล้วก็ชอบมากๆนะคะคือเพิ่งซื้อเมื่อสิ้นปีนะคะแต่ว่าชอบมากๆแบบมันติดง่ายก็คือตัวนี้เลยนะคะเป็น Eyeta Lashes นะคะทุกคนของนี้นะคะใช้เบอร์2ส้มหวานนะคะมันใช้ง่ายมากๆมันเป็นขนตาปลอมแม่เหล็กทุกคนก็คือว่ามันจะมีตัวที่เป็นอายไลเนอร์นะคะมันจะมีแบบเหมือนเนื้อแม่เหล็กอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ระคายเคืองตาเลยนะนี่ใช้มาหลายรอบแล้วอะคือเราก็จะทาตัวที่เป็นอายไลเนอร์ลงไปก่อนนะคะแล้วจากนั้นนะคะเราก็เอาขนตาแปะลงไปมันจะดูดติดปุ๊บเข้ามาแบบง่ายมากๆเลยทุกคนจะใช้ให้ดูเลยนะคะทุกคนขั้นแรกนะคะเขย่าขวดก่อนนะคะแล้วก็วาดอายไลเนอร์ลงไปนะคะเฉพาะส่วนที่เราจะติดขนตานะคะทุกคนก็คือวาดทับอายไลเนอร์ของเราไปเลยก็ได้นะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะเราก็ติดขนตาปลอมแล้วทุกคนคือตรงขนตามันจะมีเหมือนเป็นแบบแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะคะมันจะดูดชึบเข้าไปเลยนะคะกับเนื้ออายไลเนอร์ของเรานะคะทุกคนวางไปชึบนี่เห็นปะมันดูดเลยอะ ติดง่ายมากดูดิ ปึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วมันติดทนมากเลยนะทุกคนเนี่ยเสร็จแล้วแค่วางแค่นี้เสร็จเลยมันดูดชึบเข้าไปคือเป็นการติดขนตาปลอมที่ง่ายมากๆเลย เห็นป่ะทุกคนแค่นี้เองติดง่ายมากเลยนะแล้วก็มันติดทนแบบตลอดทั้งวันเลยนะแล้วก็ไม่เยิ้มด้วยนะคะสำหรับใครที่กลัวว่ามันจะแบบระคายเคืองนะขอบอกว่าไม่เลยนะคะมันจะไม่ได้แบบระคายเคืองตาคือมันสบายตามากแล้วก็คือแบบดูดิอยู่ทรงทั้งวันสวยเด้งทั้งวันเลยแล้วเป็นอะไรที่แบบว่าติดง่ายมากๆชอบมากๆสำหรับตัวมาสคาร่าในปีนี้นะคะที่นี้ใช้บ่อยที่สุดนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนเป็น L'Oreal Paris นะคะ Unlimited Mascara Waterproof ตัวนี้นั่นเองนะคะที่นิกชอบนะคะเพราะว่ามันสามารถหักหัวได้แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ปัดคือแปรงเขาอะมันจะแบบปัดขนตาได้แบบเรียงเส้นสวยมากๆเลยนะคะก่อนที่จะใช้นะคะเราก็จะทำการปะส่วนเกินออกไปนะคะ แล้วก็เวลาที่นิกติดขนตาปลอมอะนิกจะไม่ค่อยปัดมาสคาร่าที่ขนตาด้านบนเพราะว่าเพื่อเป็นการรักษาขนตาปลอมด้วยนะคะให้เนื้อมาสคาร่ามันไม่ไปติดเลอะขนตาปลอมนี่ก็จะปัดแต่ ขนตาด้านล่างนะคะซึ่งเจ้าตัวนี้แปรงมันแบบว่าใช้ง่ายมากนะคะทุกคน แล้วเนื้อมาสคาร่าคือติดทนมากอยู่ทนทั้งวันแล้วก็ไม่เยิ้มไม่แพนด้าด้วยจ้า มาถึงปัดแก้มลูกรักที่ใช้บ่อยแล้วก็ชอบมากในปี 2020 นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะทุกคนเป็น Nars Orgasm นะคะ Illuminating Loose Powder นะคะ ตัวนี้นะคะ คือเวลาจะใช้น้องเนี่ยจะต้องระวังสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าพอเปิดมาแล้วน้องจะฟุ้งมาก แล้วคือน้องไม่มีตะแกรงจะอยู่อย่างนี้ นี่จะใช้ตรงส่วนที่แบบว่าติดฝาอยู่อย่างนี้นะคะ น้องจะมีความชมพูและเปล่งประกายมากทุกคน เห็นปะ คือนิกเป็นคนที่ชอบอะไร glow glow อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น Best of Me ของนิกนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า glow glow แล้วก็วิบวับวิบวับนะคะทุกคน เห็นปะมีความแบบชมพู glow glow นะคะทุกคน และมาถึงตัว contour ลูกรักนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ Hoola Benefit นะคะ ตัวนี้นะคะใช้มา 2 ปีแล้วนะ มันยังไม่หมดสักทีนะคะ เพราะว่านิกเองเป็นคนที่แบบว่า contour ไม่ค่อยเยอะนะคะ จะ contour เฉพาะตรงแก้มแล้วก็กรอบหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอะไรที่แบบว่าสีเขาอะมันจะพอดีกับผิวโทนของเราอะคือโทนคนไทยอะใช้สีนี้แล้วแบบมันจะดูไม่เข้มเกินไปแล้วก็ดูไม่เป็นปื้นนะคะ นิกจะเอามา contour ตรงแบบกรอบหน้านะคะแล้วก็เก็บเหนียงที่ใต้คาง มันจะไม่ดูเป็นคราบนะคะ มันจะแบบ แล้วคือมันจะไม่ออกส้มเกินไป ไม่น้ำตาลเกินไป คือสีมันพอดีอะทุกคน ชอบมาก อันนี้นะคะใช้มา2 ปีแล้วยังไม่หมดสักทีนะ แปรงที่นิกใช้ contour นะคะ นี่ใช้ของ Real Technique ตัวนี้นะคะ ทุกคน อยู่กันมาหลายปีแล้วก็ยังไม่พังนะคะ แปรงทนมากเลยนะคะ นี่ก็จะ contour กรอบหน้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะใช้แปรงเล็กๆนะคะ มาแบบว่าไล่ที่สันจมูกนะคะ ทุกคน เพราะว่าสีเขาคือดีอะ มาถึงงานลิปลูกรักประจำปี 2020 นะคะ ปีนี้นิกจะแบบว่าใช้ลิปเยอะมากแล้วก็รีวิวลิปเยอะมาก แต่ว่าถ้าเผื่อว่าจะให้พกไปไหนหรือว่า หยิบมาทาบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็น 2 ยี่ห้อนี้นะคะ ทุกคนก็คือ Maybelline นั่นเองนะคะ Super Stay ของเรานะคะ Super Stay Matte Ink นะคะ เป็นลิปที่แบบว่าเวลาที่นิกใส่แมสทีไรอ่ะนิกก็จะแบบว่าใช้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ติดแมสเลยแล้วก็สีติดโทนดีมากๆส่วนอีกสีหนึ่งนะคะ ถ้าแบบนิกแบบต้องการความแวววาวหรือว่าต้องการปากที่ดูนุ่มชุ่มชื้นนิกก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ เป็น YSL นะคะ เป็นเบอร์ 216 นะคะ ทุกคนสีนี้คือทาทีไรจะมีแต่คนทักคนถามตลอดเลยนะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลอง Maybelline ให้ดูก่อนนะคะ คือลง Maybelline ไปก่อนแล้วค่อยลง YSL ทับค่ะ Maybelline สีที่นิกชอบใช้นะคะ ที่มาใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 210 นะคะ ทุกคนเบอร์นี้นะคะ จะมีความแบบว่าพีชพีชนะคะ ชมพูชมพู สวยอะ นี่เห็นไหมสวยมากเลยเป็นสีที่แบบว่าดูแบบดูดีดูลูกคุณหนูนะคะ แล้วก็ไม่ดูซีดเกินไปไม่ทำให้หน้าดูป่วยนะคะทุกคน เป็นไง สีนี้นะคะ Maybelline Superstay Matte Ink เบอร์ 210 นะคะ คือสวยมาก ใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆ แล้วเป็นสีที่นิกหยิบมาใช้บ่อยที่สุดในปีนี้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะลองลง YSL 216 ทับให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือสีที่ลงทับเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สีที่แบบว่าลงบนปากเพียวๆ แต่ว่าจะบอกว่าคือปีนี้นิกใช้บ่อยมากๆ และเป็นสีที่แบบทาทีไรคนก็ถามทุกทีเลยนะ สีมันจะมีค่ะ คือจริงๆสีมันใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าอันนี้จะมีความวาว แล้วที่ชอบ YSL อย่างก็คือกลิ่นเขาอะหอมมากๆเลยทุกคนกลิ่นลิปหอมมาก คือเห็นไหมพอทา YSL ลงไปมันจะมีความฉ่ำเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบนิกอยากได้ลุคที่แบบฉ่ำๆนะคะนิกก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ YSL 216 ค่ะ มาถึงงานแป้งกันบ้างนะคะ จะบอกว่าปีนี้ไม่ค่อยได้ใช้แป้งพับแล้วก็แป้งฝุ่นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นแป้งที่แบบใช้จบลุคแล้วก็ใช้แบบว่าเบรกความมันบนหน้านะคะ ซึ่งต้องยอมรับว่าปีนี้จองแซมมุนมาแรงจริงค่ะ ตัวนี้นะคะนิกชอบมากๆเลยนะคะ เป็นจองแซมมุนนะคะ Skin Nuder Pack ตัวนี้นะคะ คือที่ชอบแบบเพราะว่าชอบแปรงของเขา ทุกคนมันเอามาแบบว่าปัดใต้ตาเบรกความมันใต้ตาได้ดีมากแล้วคือเนื้อแป้งคือแบบเนียนมาก คือทาไปอะอารมณ์เหมือนแป้งโปร่งแสงนะ แต่คือช่วยให้หน้ามันแบบว่า bright ขึ้นมานะคะ นี่ก็ชอบเอาไว้แบบ เบรกที่ใต้ตานะคะทุกคน เห็นปะคือมันจะไม่ทำให้หน้าแบบวอกนะคะ แต่ว่ามันจะช่วยแบบว่าทำให้ดู smooth ยิ่งขึ้นอะผิวจะแบบว่าดูเนียนดูเห็นปะดูมีความเบลอดูเหมือนใส่ฟิลเตอร์ที่หน้า เป็นอะไรที่สวยมากทุกคนแป้งตัวนี้นะคะ เห็นปะ ตรงใต้ตาจะเหมือนใส่ฟิลเตอร์ไหมคือแป้งตัวนี้ดีมากๆต้องมีจริงๆนะ ส่วนมากนี้ก็จะเอามา ปัดเฉพาะส่วนนะคะ จะไม่ปัดทั้งหน้านะคะทุกคน ปัดเฉพาะส่วนที่มีความมันเท่านั้นนะคะ นี่เห็นปะ ตัวนี้นะคะทุกคน มาถึงงานไฮไลท์กันบ้างนะคะ เมื่อปีที่แล้วอะตัวที่เป็นสุดยอดไฮไลท์ที่นิกชอบอะก็คือ Becca นะคะ แต่ว่าเป็นสี Champagne Pop ซึ่งปีนี้นะคะก็เป็น Becca เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าสีที่นิกชอบอะมันเปลี่ยนมาเป็นสี Rose Quartz นะคะทุกคนเพราะว่าสีเนี้ยมีความแบบว่าชมพูมุกๆนะคะ เวลาที่แบบว่าเอามาไฮไลท์แล้วแบบว่าสวยมากพุ่งมากทุกคนนี่เดี๋ยวนิกจะให้ดูนะคะ สีเขาจะแบบว่ามีความ เนี่ย พอลงแล้วแบบเห็นไหมดูปลายจมูกดิเงาขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีที่แบบว่าเป็นชมพูมุกๆที่แบบว่าไม่แวบจนเกินไปทุกคนมีความธรรมชาติ ชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะ นี่เอามาทาตรง เห็นปะ คือสวยอะเอามาทาแก้มบนด้วย แล้วคือไฮไลท์ของ Becca มันสามารถใช้นิ้วเกลี่ยได้อะคือนี่ชอบตรงเนี้ยเพราะเนื้อเขาแบบว่าค่อนข้างที่จะเนียนแล้วก็ละเอียดนะคะ ไม่เป็นผงไม่เป็นปื้นนะคะ ใช้แบบนิ้วเกลี่ยได้สบายมากๆเลย เห็นไหมพอลงแล้วก็จะมีความเล่นแสงมากๆ สวยมากเห็นปะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ Best of Me หมวดเครื่องสำอางที่นิกใช้บ่อยใช้ดีใช้แบบใช้จนซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกในปี 2020 นะคะทุกคนหวังว่าจะมีชิ้นไหนที่แบบว่าโดนใจทุกคนแล้วก็ไปสอยตามกันได้นะคะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าชอบความฉ่ำความ glow แบบนิกนะคะคืออันนี้เป็นชิ้นที่แบบ Best of Me จริงๆค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่ต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ